มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass สูงถึง rate 15 และยังรับกดผล game pass rate 10 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมนะเราจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้ของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนั้นมาทำเจ้าผลแม็กมาตื่นนะครับซึ่งผลแม็กมาของพี่นั้นนะครับผมนะตอนนี้คือ skill ที่มันตื่นเนี่ยมีอยู่แค่ skill เดียวนะครับผมนั่นก็คือ skill นี้นะครับผมนะ skill Z นั่นเองนะครับส่วน skill 2เนี่ยนะครับผมนะใช้ทางด้านของมันนีเนี่ยในการทำประมาณ 75นะครับผมนะถ้าบวกลบคูณหารแล้วก็ตอนนี้ที่เราต้องหานะครับผมนะประมาณ 14-15 เม็ดด้วยกันนะครับซึ่ง 15 เม็ดนี้นะครับผมนะถามว่าเราจะหาจากไหนได้บ้างหนึ่งก็คือเจ้าทะเลนะครับผมนะ2ก็เป็นบอสบิ๊กมัมนะครับแล้วก็3เนี่ยก็เป็นทางด้านของโอเด้งนะครับ4ก็เป็นทางด้านของไคโดนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อาจจะหาได้จากการลงดันต่างๆนะครับผมนะฮะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะยากไปเดี๋ยวเราทำการนะครับผมนะตีเจ้าไคโดไปก่อนพังๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมในคลิปวิดีโอนี้พี่จะตามล่าหามันนีเนี่ยนะครับผมนะมาทำเจ้าผลแม็กมาตื่นเนี่ยได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะซึ่ง skill F ของพี่มันยังไม่ตื่นเลยคุณผู้ชมฮะรวมอีกหลายๆ skill ก็ยังไม่ตื่นนะครับผมนะฮะถามว่าเงื่อนไขในการทำผลแม็กมาตื่นมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากให้พี่ลงรายละเอียดนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าเฮ้ยพี่ช่วยสอนหน่อยดีว่าผลแม็กมาตื่นเนี่ยมันทำยังไงนะครับผมมีขั้นตอนอะไรบ้างใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผมนะทำยังไงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าใครที่รู้แล้วนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็รับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงความสนุกแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคเลยครับผมนะขออนุญาตเช็คก่อนนะครับว่าทางด้านของเจ้าทะเลเกิดหรือยังนะครับผมนะเรือผีเกิดหรือเปล่านะครับไม่เกิดนะครับแล้วก็ quest เนี่ยก็ไม่เกี่ยวกันนะครับเจ้าทะเลก็ยังไม่เกิดนะครับผมนะเดี๋ยวทำการไปตีเจ้าไคโดก่อนละกันนะครับผมนะฮะเสกไคโดตีเล่นๆกันดีกว่านะครับผมนะแล้วก็ได้มันนีด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะตีไปกี่ตัวนะครับผมนะแล้วก็อะไรจะเกิดกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเลยนะครับโอเคนะครับผมนะระหว่างรอนู่นนี่นั่นเกิดนะครับผมนะเราก็จะมาตีเจ้าไคโดพังๆไปก่อนละกันนะครับผมนะฮะแถมยังได้มันนีด้วยนะครับผมมาดูซิว่าจะตีสักกี่ตัวกันนะครับเท่าที่ดูนะครับผมนะมันนีที่พี่ต้องใช้เนี่ยประมาณอีก14 เม็ดนะครับผมนะฮะก็ตีประมาณ3ตัวก็น่าจะได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวทำการมาตีเจ้าไคโดกันดีกว่าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนรอตีอยู่อ๋อมีคนจะเสกอยู่เหมือนกันพอดีเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราทำการช่วยกันตีนะครับผมนะแล้วก็แอรี่แอนไลน์ให้พร้อมนะครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวทำการตีเจ้าอันนี้ก่อนเพื่อหาที่เสกก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆเอ้า เฮ้ย กูแตกเฮ้อโอ้โหทำไมเป็นโหดยักงี้คือแบบเล่นยากคุณผู้ชมฮะคือแบบมันไม่เหมือนทางด้านของ Blox Fruits อ่ะเพื่ออาจจะชินทางด้านของ Blox Fruits จนเกินไปหรือเปล่านะครับคือระบบการ PvP ของเขาคือแบบพี่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะพี่เล่นยากมากๆเลยในเรื่องของการ PvP นะครับผมนะมันปิด PvP หรือยัง อ๋อ PvP ถูกปิดแล้วโอเคนะครับตีไปนะครับผมคุณผู้ชมฮะโอเคฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าใครจะได้ที่เสกบอสแอดมินไม่ใช่แอดมินดิที่เสกบอสไคโดนะครับผมแล้วกูติดเล่น Blox Fruits เกินไปแล้วคุณผู้ชมโอเคผมนะเดี๋ยวขออนุญาตตีเจ้าบอสอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้ไคโดเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมนะหลังจากตีไปตั้งเนิ่นนานนะครับผมนะกว่าจะได้มาสักตัวหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมนะฮะสำหรับไคโดตัวแรกของเรานะฮะก็มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์หรือว่าช่วยตีเดี่ยนะครับผมก็มีอยู่ประมาณ 3-4 คนนะครับผมนะคาดว่าน่าจะต้องยกมาทั้งเซิร์ฟแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราดูซิว่าจะได้ทางด้านของ5มณีแล้วก็จะต้องตีอีกกี่ตัวนะครับผมนะฮะใครมันลากมังกรไปตรงนู้นว่ามึงจะลากไปทำไมตรงนู้นนั่นโหลโอเคนะครับผมนะตอนนี้มังกรก็ใกล้ที่จะตายเลยครับผมนะแล้วก็รวมถึงกูด้วยเนี่ยก็จะตายเหมือนกันนะฮัลโหลทำไมมันแรงยักงี้นะครับผมนะฮะคงฮาคิกูก็เปิดดีว่าฮัลโหลทำไมมันถึงแรงแบบนี้นะฮะตอนนี้มังกรก็ประมาณว่าเหลือเลือดประมาณแค่700,000แล้วครับผมนะคุณผู้ชมฮะช่วยกันทำ damage คนละหน่อย2หน่อยก็น่าจะได้แล้วนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะก็ได้มาอีก5มณีนะครับผมนะฮะก็ขาดอีกประมาณ10กว่ามณีนะครับก็เดี๋ยวทำการตีตัวต่อไปเลยละกันนะครับผมนะหรือว่าก็ต้องเช็คดูก่อนว่าเจ้าเกิดหรือยังนะครับเจ้าก็ยังไม่เกิดนะครับคุณผู้ชมฮะก็เดี๋ยวทำการดูเรือผีสิงผีสิงก็ยังไม่เกิดนะครับอันนี้ quest ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ปกติดีโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวทำการตีตัวต่อไปเลยละกันนะครับผมนะฮะดูซิว่าจะได้ตีไคโดทั้งหมด3ตัวเลยหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะมีการตีเจ้าบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับโอเคผมนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ตีไคโดตัวต่อไปเลยก็ได้นะครับผมนะหรือว่าอาจจะตีเจ้าก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ไปกันเลยครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้พี่ก็ได้ที่เสกบอสมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นทางด้านของบอสไคโดนะครับผมนะแต่บังเอิญอีกนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของซามูไรเกิดหรือว่าโอเด้งเกิดนะครับเดี๋ยวทำการเสกเจ้าบอสไคโดก่อนละกันนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าจะ ตีบอสไคโดก่อนแล้วค่อยไปทางด้านของบอสโอเด้งนะครับผมนะฮะมาครับเพราะว่ารู้สึกว่าบอสไคโดเนี่ยเลือดมันจะน้อยกว่านะครับผมนะฮะแล้วตีน2คนน่าจะโอเคกว่าอะไรประมาณนี้นะครับคือตอนนี้นะครับผมนะแต่ละคนก็คือแห่มาตีเจ้าไคโดกันก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าโอเด้งเนี่ยคือยังไงมันก็แบบเลือดมันเยอะเกินอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ทำการตีเจ้ามังกรไปก่อนละกันนะครับผมนะช่วงนี้นะฮะเอ้ยจะมาอยู่ในการต่อสู้ได้ไงอ่ะปิด PvP แล้วไม่ใช่หรอเกมนี้มันปิด PvP ยังไงวะเดี๋ยวนะก็ปิด PvP อัตโนมัติแล้วนะแล้วทำไมไปเปิดได้ยังไงวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมบางทีก็งงอยู่เหมือนกันนะเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใครที่รู้นะครับว่าปิด PvP มันเป็นยังไงระบบการ PvP มันเป็นยังไงก็อธิบายให้พี่ฟังด่วนนะครับผมแล้วตอนนี้คือแบบงงมากอ่ะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดอยู่ๆมันก็เปิดเดี๋ยวมันก็ปิดคืออะไรก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชม200,000ว่ะ damage 200,000 up ว่ะ เอากูตายกูตายอะไรเดียกูโดนอะไรตายอ่ะเหมือนกูเปิด PvP อยู่หรือไงวะ เอ้ยกูโดนไม่อยากตายคุณผู้ชมฮะใครจะมาล่ามาฆ่ากูเนี่ยใจเย็นดิเอา อะไรเนี่ย เราก็อยากทำ damage บ้างป่ะอ่ะโอเคนะครับผมนะได้มาอีก1มณีไม่ใช่สิได้มาอีก5มณีนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปตีทางด้านของบอสซามูไรนะครับผมหรือว่าโอเด้งของเราเลยดีกว่านะคุณเอ้ยมึงจะมาลามาฆ่ากูทำไมเนี่ยคุณ reset ตัวก่อนเลยอ่ะเฮ้ยเป็นยังไงล่ะ โอเคนะครับผมนะตอนนี้กำลังจะไปตีเจ้าทะเลกันนะครับผมเพราะว่าทางด้านของบอสซามูไรหรือโอเด้งเนี่ยมันตายก่อนนะครับผมนะแล้วก็พี่ไม่มี damage เพียงพอนะครับเพราะว่าตีแต่เจ้าไคโดนะครับผมเลยไม่มี damage อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนมาตีเจ้าทะเลแทนละกันนะครับผมนะก็คิดว่าน่าจะได้บันนีด้วยนะครับแล้วก็น่าจะได้ผลด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะเฮ้ยเรือกูเอ้าเฮ้ยเรือกูเรือเอ้าใครขโมยเรือกูอะเอ้าเรือกูไปไหนอะคุณผู้ชมเรือพี่หายไปไหนวะเฮ้ยเรือกูไปไหนเนี่ยโอ้โห โดนขโมยเรือเฉยวะโอเคครับเดี๋ยวทำการตีเจ้าทะเลก่อนละกันนะครับผมนะเอ้ยโอ้โหมันยิงลำแสงย้อนหลังได้ด้วยคุณผู้ชมใส่ damage ที่หางก็ได้เอ้ยมึงไปตีตัวอื่นดิ เอ้ยกูจะตาย เฮ้ยเจ้าแม่งมันลู่ดีคุณผู้ชมฮะ เนี่ยอย่างที่พี่บอกนะครับผมนะบุรามาสาเนี่ยนะครับผมนะทำ damage กับเจ้าทะเลหรือว่าสัตว์ตัวใหญ่เนี่ยนะครับผมได้แรงมากๆคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะ skill หนึ่งของเขาเนี่ยนะครับแรงแบบมหาศาลอีกเท่าตัว2เท่าตัวเลยคุณผู้ชมฮะโอเคผมนะเรามาดู damage มันเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะคือ damage เป็นแสนน่ะอันนี้คือแค่มูราโมซา skill เดียวนะ damage เป็นแสนนะครับผมนะส่วนแมกมาเนี่ยของเรา damage เท่าไหร่ดูฮะอันนี้คือ damage ของ skill ulti นะขนาด skill ulti ยังอยู่ที่ประมาณ 50,000 เลยครับผมนะคือแบบมันแรงมากมูราโมซาของเรานะครับโอ้โหนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าได้ทางด้านของกล่องอะไรเฮ้ยกล่องดำว่ะอ๋อได้5มณีพอดีเลยนะครับผมแล้วก็ได้ผลอะไรมาไม่รู้คุณผู้ชมโอ้โหผลควันนะคุณผู้ชมโอเคผมก็ขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะฮะโอเคฮะก็ได้ทางด้านของมณีเนี่ยครบแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวทำการ reset ตัวไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยว reset ตัวกูจะไปเกิดไหนวะเกาะกลางใช่โอเคนะครับผมนะตอนนี้เราก็กลับมาที่เกาะกลางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะมณีของพี่มีอยู่ทั้งหมด76อันนะครับผมนะฮะแล้วสิ่งที่มันต้องใช้เนี่ยประมาณ75นะครับ skill 2นะครับผมนะ skill เดิมเป็นแบบนี้นะครับผมนะเป็นรูปหมัดหมาล่าเนื้อนะครับผมนะฮะส่วน skill 1ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่คือตื่นแล้วนะเดี๋ยวเราไปดู skill 2กันดีกว่านะครับผมนะเอามณีไปปลดล็อกกันนะครับว่ามันจะมี skill 2เป็นยังไงนะครับผมนะพี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับผมนะฮะใช้ทั้งหมดประมาณ75มณีนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่ง skill 1ของเขาเนี่ยใช้เพียงแค่25มณีนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น75เป็นประมาณ100แล้วนะครับผมนะฮะ skill ต่อไปเป็น skill C นะครับผมนะใช้125มณีนะครับผมแล้วก็200แล้วก็300นะครับผมนะแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้น่าจะใช้ประมาณ75ซื้อไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ equip ไปเลยนะครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้มณีพี่เหลืออยู่แค่1นะครับผมนะฮะก็คงจะต้องฟาร์มหาอีกยาวเลยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบ skill กันสักนิดหนึ่งละกันอันนี้คือ skill 1นะครับ skill 1เป็นการแบบโยนอะไรไม่รู้นะครับผมเป็นแมกมาเนาะส่วน skill 2นะครับผมแบบนี้ฮะ อู้แรงด้วยนะรู้สึกเหมือนจะมีการติด burn ติดไฟด้วยนะครับผมนะฮะ cooldown ก็ค่อนข้างที่จะไวอยู่นะครับเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะมันไกลหรือเปล่าแป๊บนึงนะ อู้ไกลมากคุณผู้ชมอู้ damage 20,000ส่วน skill 1นะครับ skill 1ก็ประมาณ 20,000 25,000 20,000โอ้โห30,000เฮ้ย skill 1แรงไปเปล่าโอเคผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะ skill ก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยไม่น้อยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าหรือว่าใน EP หน้านะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาทำทางด้านของ skill C ตื่นกันบ้างนะครับผมนะฮะก็คงจะต้องมีประมาณ 3-4 EP เลยนะครับโอเคนะครับผมนะเป็นไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะก็น่าจะทำอีกประมาณ 2-3 EP เลยนะครับผมนะเพราะว่ามันยังไม่ตื่นนะครับผมนะน่าจะเป็น skill C skill V แล้วก็ skill E นั่นเองนะครับผมนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะขอคนละ1ไลค์นะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โห skill โคตรเท่คุณผู้ชมเอ้ยบึ้มโอ้โหโคตรเท่
So you're still thinking.